สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนุ้ยค่ะ วันนี้หนูเอาดินน้ำมันไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วหนูก็จะมาทำการบ้านแล้วหนูก็จะเจอคดีหนูจะมาขาย
ข้าวจี่
มันมีก้อนใหญ่อะหายไปไหนอะ
เราไว้ไหนอะ
มันก้อนแบบใหญ่มาก
อยู่ในถุง
ไม่ได้อยู่ มันมีก้อนใหญ่ ทุกคน
ก้อนใหญ่หนูแบ่งแล้วไงลูกหนูแบ่งแล้วไง
ตามจริงมันมีก้อนแบบนี้
ไม่มีแล้วค่ะ
ก้อนเท่านี้
ประตูไม่เห็นแล้วมีแค่นั้นแหละลูก ไม่มีแล้วค่ะ นั่นแหละมีแค่ไหนก็แค่นั้นไปค่ะ
มา ข้าวจี่ นะทุกคนจะเอาเท่าไหร่ ยายตุ๊ดเอาเท่าไหร่
เอา20 บาทค่ะ
20
เอาถามท่านผู้ชมก่อนท่านผู้ชมจะเอาไหมคะน้องกับน้องมะลิทำข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่รูปหมูเด้งสีชมพู
หนูต้องคุยกับท่านผู้ชมค่ะหนูต้องคุยกับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกินไหมนี่
กร อบหอมค่ะ จะห่อกระดาษให้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่กับโฟมแล้วมันก็จะอืดค่ะไม่อร่อย มันก็20มันก็จะได้แบบอิ่มๆคุ้มๆ10 บาทก็ได้คุ้มนะคะ อันนี้ข้าวจี่
กินไหมคะข้าวจี่ถามเพื่อนๆหน่อยสิ
ชิมได้ค่ะ แต่นี้มันยังไม่สุกเลยนะยังไม่สุก ไม่สุกมันจะเป็นอันใหญ่ นี่สุกแล้วมา ทุกคน เขาไม่ให้เลือกค่ะ มีรูปปลาหมึกมีรูปอะไรเยอะๆเลย นี่อันนี้เป็นรูปน้องหมูเด้ง นี่นะทุกคนน้องหมูเด้งนะ น้องหมูเด้ง หมูเด้งตก อันนี้ น้องปลาหมึก น่ารักมาก มา อันนี้น้อง ปลาโลมา นี่น้องสุกแล้ว ถ้าน้องเดือดนะน้องจะวิ่งไปกัดเลย นี่อันนี้น้องลูกหอยทาก
ยุง
นี่
เยอะค่ะ หมูน้อยไม่ยอมปิดประตูยุงเยอะ
รูปหัวใจ ชาปุตู รูปม้าฮิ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 
ถามท่านผู้ชมด้วย ถามท่านผู้ชมด้วย ใครจะเอาข้าวจี่บ้างคะ
ใครจะข้าวจี่บ้างคะ
อือฮึ
เสร็จแล้วค่ะ
ใครจะเอาข้าวจี่บ้างคะข้าวจี่สีชมพูค่ะ เอาหนูจะเอาไปข้าวจี่ไปอบเหรอคะ หนูจะเอาข้าวจี่ไปอบเหรอ อือฮึ
ได้แค่นี้
อือฮึ โอเคค่ะส่งให้เพื่อนๆ
ใส่ถุง
ส่งให้เพื่อนๆ20 บาท ส่งให้เพื่อนๆค่ะ
ตะเกียบ
อือฮึ พร้อมตะเกียบค่ะ
โค 20 บาทค่ะ
อือฮึใครจะสั่งสั่งได้นะคะ บอกเพื่อนๆ
ใครจะสั่งสั่งได้นะคะ มีขนมจีบซาลาเปา เยตุ๊กกินไหมซาลาเปา
กินค่ะ ถามเพื่อนๆค่ะ ถามเพื่อนๆถามเพื่อนๆ
กินซาลาเปา มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ แต่ทำซาลาเปาก่อน เฟรนช์ฟราย คอยทำ
ใครจะกินกับน้องมะลิบ้างคะ ถามสิ
กินแล้วก็ตายแอะแอะแอะ
อือฮึ
แอะ อันนี้หนูเอาไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียน ไปเล่นที่โรงเรียนเหรอคะ
ใช่
อือฮึ
ตอนพักเที่ยงเล่น ไม่เล่นตอนเรียน
เอาคุยกับเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆหลับ
บ๊ายบายอย่าหลับนะทุก
เพื่อนๆอย่าเพิ่งหลับนะทุกคน ดูน้องมะลิทำก่อน
ทำเค้กมาแต่เราจะมาทำเค้กให้ทุกคนกัน ทุกคนต้องกินนะ ไม่กิน เราจะไม่รักแล้ว เพราะว่าไม่มีใครกินของเรา นี่เราก็จะเอาตรง จุดมันออก พี่ได้ลูกดาเลยมา ต่อไปนะ เราก็จะไม่เล่นบาร์บี้บาร์ไดเขา ทุกคนจะใช้ด้านนี้ด้านหลังก็ได้แต่เราจะใช้ด้านใหม่ แล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยม ทำตามพี่นะทุกคนใครที่ไม่มีดินน้ำมันนะ รีบไปซอ อ่ะถ้ามีคนอยากดูคลิปนี้มีดินน้ำมันด้วย ไม่มีดินน้ำมันนะ พี่ก็จะเล่นไม่ได้เลยแล้วพี่ก็ไม่ได้กำลังใจ จากน้องๆ
เอาแล้วตกลงทำอะไรคะน่ะทำอะไรคะคุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
อุมาตีชีบาเช เชจ้ารู้ไหมว่าพี่พูดว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์ด้วยค่ะ อุนาติอุมาตา จูอินิตา
กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องมะลิด้วยนะคะ น้องมะลิขี้เล่น
นี่ทุกคน ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะเอาอันน่ะเสร็จแล้วเราก็จะมากลับหัว แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิม ที่เราสอน เราเอาสีผสมกัน แต่ทำให้มันสุ่มๆหน่อยนะปิด มาเราก็จะฟิก แล้วเราก็จะเอาเม็ดน้ำ ไปประกบ นี่ น้องมันก็จะไม่มีรู
เสร็จหรือยังคะ
ยัง
เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วจะได้บอกเพื่อนๆ
เราต้องเอาเนื้อแน่นๆค่ะ ถ้าเราเอาเนื้อไม่แน่นนะ มันก็จะไม่สวย
ต้องทำให้แน่นๆใช่ไหมคะ ต้องกดแน่นๆ
เสร็จแล้วทุกคน
สวยไหมคะ
แล้วเราก็จะพลิกด้านหลัง เดี๋ยวทุกคนมันก็จะมีจุด แล้วทุกคนก็เสียบเทียนลงไป เป็นสีนะ แล้วทุกคนก็จะเอาขึ้นมา นี่ทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหม เอาดินน้ำมันอีกก้อนหนึ่งเสียบ
มาโชว์ใกล้ๆค่ะ ให้เห็นให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
แล้วก็ เอานิ้วมือเรา มันมาประกบ แล้วเราก็จะเปิดด้านนี้
ส่งให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
มันคือ กล่องดินสอ ใหม่ค่ะ มา เราต้องสแกนนิ้ว เราก็จะเอา นี่มีสอง มีสามชั้น หนึ่งชั้น สองชั้น แล้วสร้างฉัน
ให้เพื่อนๆดู
มาเราจะมาสแกนกันก่อน
เอาให้เพื่อนๆดู เอาให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะได้ไปสแกนค่ะ
สแกนแล้ว
จะได้ปิด ให้เพื่อนๆดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ถามเพื่อนๆที่สวยไหมคะ
สวยไหม
แล้วเอาไปสแกนกัน
แล้วก็จะกดแบบ กดให้แรงแบบ ให้รูใหญ่นะทุกคน รูไม่ใหญ่มันก็จะไม่ สวย แล้วเราก็จะเอานิ้วไหนสแกนก็ได้แต่เราต้องเอานิ้วให้หมด มันมาสแกนก่อน มาเราจะมาลองกันกดไปล่างๆอ้าว เสียไป เอา นี่มันก็จะเป็นที่เก็บสี แบบน้องน่ารักคุมุคุมี ฉันไม่ทำเล็บมาใหม่เพื่อน
ฝากเป็นกำลังใจบอกพอแล้วพอแล้วบอกเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะน้องมะลิ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาทำกันอีกค่ะ
สนุกไหมคะ
ขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ขนมเค้กแล้วก็ของดี
ใครรับคอมเมนต์ไว้ บอกสิใครรับคอมเมนต์ไว้ค่ะ
ใครรับคอมเมนต์ไว้ค่ะ
ส่งให้ถึงที่ค่ะ
ส่งให้ถึงที่ค่ะ เราก็จะเจาะตรงนี้
เอาบายบายด้วยบายบายพรปิดกล้องก่อน บายบายเดี๋ยวน้องมะลิทำคลิปอย่างอื่นให้ดูนะคะบอกก่อน
เร็วๆจูจูจู